บอกได้เลยก็ว่า big project บางท่านซื้อมาตั้งแต่มือหนึ่งป้ายแดง รถคันนี้ใช้มานาน รถคันนี้เป็นรถครอบครัว รถคันนี้สร้างอาชีพสร้างรายได้ ขายทิ้งไม่ลง ชุบชีวิตรถจากรถตกรุ่น S-Class W สองสองหนึ่ง แปลงข้ามบอดี้เป็น W สองสองสาม สเกลแบบแท้ๆ รอบคัน รวมถึงประตูข้างด้วย จัดเต็มระบบนี่ครับ เห็นไหม จะกลมหมด ชุดแปลงชุดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นชุดแรก เป็นชุดเดียวในเมืองไทย ขับตามหลังมาแว็บแรกอะคุณมองไม่ออกแน่นอน เพราะมันเปลี่ยนจากรูปทรง สองสองหนึ่ง ไปแล้วโดยสิ้นเชิง ผมแทบไม่อยากจะส่งรถลูกค้าเลยอยากจะจอดโชว์เอาไว้อะคือมันสวยงามจริงอะพอรถมันเสร็จสมบูรณ์แบบนี้ ท่านผู้ชมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแปลงโฉมข้ามบอดี้บอกได้เลยก็ว่า big project แน่นอน จากการนำรถ S-Class W สองสองหนึ่ง นะครับ ข้ามบอดี้ไปเป็น W สองสองสาม และที่เคยทำคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ เอฟ ซี ติดตามมากันเยอะมากอยากเห็นคันที่เต็มระบบจริงๆ สเกลแบบแท้ๆ รอบคัน รวมถึงประตูข้างด้วย จัดเต็มระบบพอมาดูในมุมนี้ปุ๊บจากด้านหน้ามาด้านข้างกระจกข้างเป็นสไตล์ สองสองสาม ประตูด้านข้างเนี่ยความกลมของ ดับเบิลยู สองสองสาม เห็นไหมครับว่ากลมมานะไม่มีสันแล้วนะสันของ สองสองสาม มันจะเกิดขึ้นจากสันตัวนี้ตั้งแต่ตัวนี้มานะครับ นี่ สันตัวนี้มายาวต่อเนื่องมาถึงประตูหน้าและไปถึงด้านท้ายตรงนู้นเห็นไหมครับว่าสันเดินไม่เหลืออยู่ก่อนหน้านี้ประมาณหกเดือนได้ตัวสเกลนี้เนี่ยเราร่วมมือกับทางทีมต่างประเทศสแกน ทรี ดี และผลิตออกมาให้เหมือนกับ สองสองสาม ชุดแปลงชุดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นชุดแรกเป็นชุดเดียวในเมืองไทยคุณดูได้เลยว่า สองสองสาม ในเมืองไทยตอนนี้ยังไม่มีสเกลที่เหมือนแบบนี้มีสันยาวมาถึงข้างหลังนะยาวมาถึงตัวด้านท้ายตรงนี้เลยและชุดเนี่ยมันเป็นชุดที่ finish ที่สุดและตัวของเดิมตัวนี้นะจะไม่มีแล้วจะกลมไปหมดเลยคุณดูนะฮะนี่ครับเห็นไหม จะกลมหมด นะแล้วตัวนี้นี่ครับ สันขึ้นมาตรงนี้ สุดลงมาถึงตรงนี้ ดูชิ้นงานสเกิร์ตไม่ดูเก็บทรงสเกิร์ตมารับทรงกับตัวด้านหน้าดูสันด้านหน้ากันชนนี้นะครับ มารับทรงกับตัวนี้ปุ๊บ ต่อเนื่องมามีคิ้วโครเมียม ครบเซตแบบนี้เลย ทีเด็ดอยู่ที่ตรงนี้มือเปิดประตูของแท้ซ่อนเข้าไปด้านในทั้งสี่ประตูแบบนี้ที่จีนผลิตจะเป็นพวงมาลัยซ้าย ไม่สามารถมาใช้กับรถยนต์ พวงมาลัยขวาได้ฉะนั้นถึงบอกว่าในเมืองไทยยังไม่มีใครทำแบบนี้สเกลนี้เพราะว่าแก้ไขประตูไม่ได้การทำงานของเขานะครับ นี่ครับ เด้งออกมาแล้วครับจะมีไฟเรืองแสงด้านใน แบบนี้ตรงนี้จะมีคำว่า Mercedes-Benz ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะวิธีเปิดนะครับแค่เราเอามืออย่างนี้สะกิดอย่างนี้ครับประตูเด้งออกมาเลยแค่มือสะกิดแค่นี้ครับ ประตูเด้งออกมาครับ เห็นไหมครับ ภายในอุบไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ก่อนนะครับมาดูนะครับรายละเอียดเราเก็บทุกจุดดูคิ้วโครเมียมนะครับตั้งแต่ด้านหน้ามาเสากลางคิ้วโครเมียมที่ดูลายใหญ่ขึ้นครอบของเดิมทั้งหมดดูนะครับล็อกรถครับ หลบซ่อน ท่านผู้ชมครับตามมาด้านท้ายท่านผู้ชมครับ ผมถามหน่อยต่อให้ผู้ที่ใช้เบนซ์อ่ะถ้าไม่ได้รายละเอียดไปดูรถกันลึกๆกันจริงๆอ่ะไม่มีใครรู้หรอกครับไม่มีใครบอกได้ไม่มีใครตอบได้ถ้าคนไม่ได้เล่นรถลึกจริงๆขับตามหลังมาแว็บแรกอ่ะคุณมองไม่ออกแน่นอนเพราะมันเปลี่ยนจากรูปทรงสองสองหนึ่งไปแล้วโดยสิ้นเชิงมันมองแทบไม่ออกแล้วว่าเป็นสองสองหนึ่งเพราะคันนี้เราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดฝากระโปรงไฟท้าย diffuser ปลายท่อกันชนทั้งหมดด้านท้ายมองมามันเป็นสเกลของสองสองสามหมดแล้วแก้มท้ายนี้ก็เหมือนสองสองสามการแปลงโฉมครั้งนี้สเกลจะต้องเหมือนแท้ๆเลยก็คือกระจกท้ายท่านผู้ชมครับกระจกเดิมบานเดิมบานใหญ่ตัวนี้เป็นสเกลที่เปลี่ยนกระจกท้ายเป็นกระจกบานเล็กถ้าไม่จอดเทียบผมบอกเลยนะไม่เห็นนะคุณดูคุณมองมิติเข้ามานะครับมิติของฝั่งนี้เห็นไหมกับมิติของคันนี้ แตกต่างกัน เห็นไหมครับ แตกต่างกัน ถ้าจะแปลงโฉมแบบเวอร์ชันแรกแบบนี้ก็ได้แค่นี้ก็พอบางท่านอยากจะไปให้สุดก็แบบคันนี้เลยท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมครับ ฝาท้ายโอ้โหของรกมากเลยถ่ายรีวิวไม่เป็นไรผมโชว์เรื่องฝาท้ายเปิดมาแล้วมัน auto อยู่เหมือนเดิมนะครับรายละเอียดงานตรงเนี้ยเวลาน้ำตกลงมาเนี่ยมันมีพวกแผ่นพลาสติกแผ่นรองพวกเนี้ยเก็บให้ครบถ้วนหมดอะเนี่ยครับ เก็บหมดนะครับแผ่นพลาสติกพวกนี้ คือเวลาฝาโปรงมันปิดมาใช่ไหมน้ำมันจะไหลเข้าตรงซ่องนี้ จะไม่ไหลเข้าภายในแน่นอนมันจะไหลออกทางนี้เลย นะครับตามระบบเดิมทั้งหมด อันนี้โทษทีรกมากอ่ะปิดฝาท้ายออโต้ใช้งานได้เหมือนเดิมปุ๊บดูดครับปื๊ด ตึกตึกตึก ครบถ้วน และนี่คือการแปลงโฉม สอง เวอร์ชั่นที่คุณสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากจะแปลงโฉมไปเวอร์ชั่นไหนใน สองสองสาม แปลงหน้าท้ายข้อดีคือ save งบประมาณ งานจบไว แปลงเวอร์ชั่นสอง สเกลเหมือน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 หมดเลย เพิ่มเติมด้านข้างนะครับตั้งแต่สเกิร์ตข้าง ประตูข้าง คิ้วโครเมียม กลอนประตูที่ซ่อนหลบ กระจกมองข้าง และด้านท้ายคือกระจกท้ายที่เป็นบานเล็กลง คอนเซปต์นี้คือสเกลแท้เหมือนทุกมิติ มองไปทุกมิติเหมือน สองสองสาม ทุกมิติ ข้อดีคือเหมือนทุกมิติ ข้อเสียคือ งานช้าสำหรับคนที่มีรถหลายคันรอได้ นี่คืองานแปลงโฉม ไม่ใช่งานถอดเปลี่ยนกันชน fitting ของเฮียที่ทำตอนนี้เนี่ยเป๊ะสุด เราดูให้รายละเอียดเป๊ะสุดแล้ว ผมดูงานมาหมดแล้วครับ จะปล่อยรถให้ลูกค้าได้เนี่ย ผมก็เลือกมากพอสมควร ฉะนั้นผมบอกเลยว่า fitting เป๊ะสุดแล้ว ถ้าใครรายละเอียดยิบย่อยลงไปลึกขนาดว่ามิลนึงไม่ได้ สองมิลไม่ได้ ผมไม่ตอบโจทย์คุณแน่นอน แต่ถ้าคุณชอบงานแบบผมแบบนี้เนี่ย และคุณเข้าใจว่าเฮ้ยเฮียทำด้วยแบบใจทำเพราะว่ารักทำเพราะชอบเว้ย พอรถออกมามีความสุขอะผมมองไปเนี่ยผมแทบไม่อยากจะส่งรถลูกค้าเลยอยากจะจอดโชว์เอาไว้อะคือมันสวยงามจริงอะพอรถมันเสร็จสมบูรณ์แบบนี้นี่แหละครับมันมาจากใจมันมาจากสิ่งที่ผมอยากทำมันสนุกแล้วพบกันในคลิปหน้า อี พี ภายในแบบเหมือนเหมือน มีหลายทรง ให้คุณได้เลือกกดติดตามไว้ครับไปพบกันใน อี พี หน้ากับภายในครับ